เอาผ้ามา แล้วก็นวดให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าคนนี้ก็จะรู้สึกสบายมากนะคะ ลูกค้าปวดเมื่อยนะคะ เอาแรงมาจากข้างในท้องนะคะ มานวดนะคะ เราจะได้ไม่เมื่อย เราจะได้ไม่เหนื่อยเนาะ พลังภายในเหมือนเดิมนะ ถามลูกค้าด้วยว่าลูกค้าเจ็บไหม ลูกค้าเจ็บไหมคะ ลูกค้าชอบไหมคะ อย่างเงี้ยนะ ลูกค้าเจ็บไหมคะ สบายไหมคะ อย่าลืมทิปนะคะ <laughs> ตรงกระดูกตรงนี้ระวังนะคะ ก็พยายามแบบหยิบเบาๆนะคะ ตรงกระดูกตรงไหล่แล้วก็บีบแขนให้ลูกค้า ถ้าโควิดซา หรือว่าลูกค้ารู้สึกปลอดภัย หรือเรารู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้ว เรานวดแขนให้ลูกค้าด้วย ผิวนุ่มขึ้นนะคะ ใช้ครีมทาผิวยี่ห้ออะไรคะ นวดจากนี้มาค่ะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็นวดข้อมือให้ลูกค้า ชึบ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  นวดค่ะ หัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยค่ะ กลับมาแบบนี้ค่ะ นวดค่ะ ลูกค้าก็จะหลงรักเรามากเลยนะคะ โอ้ย ทำไมร้านนี้สบายแท้ โอเค อีกด้านหนึ่ง ยกมือลูกค้าขึ้น แล้วก็ใช้มือด้านนี้นะคะ นวดสลับกัน ชึบ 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 เหมือนเดิมนะคะ สลับมือขึ้นค่ะ ลูกค้าทำงานมาทั้งวันนะคะ เหนื่อยจังเลย จริงๆ ถ้าไม่มีโควิด ไม่มีโรคติดต่อเนี้ย เราก็จะนวดให้ลูกค้าได้แบบนี้แหละ แต่ว่าพอมันมีโควิดแล้วลูกค้าก็จะไม่ชอบให้ใครมาจับมือ แล้วนี่ก็สับตรงนี้นะคะ ให้เป็นตัว V ลงมา เพียงหายนะคะ ลูกค้า โอเค เสร็จแล้วเอาผ้าออกค่ะ เอาผ้าออกเบาๆ แล้วก็เช็ดผมให้ลูกค้านะคะ โอ้โห หนังศีรษะลูกค้าขาวสะอาดมากเลยนะคะ สบายไหมคะ ขยำปลายผมลูกค้านะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ก็ใส่อาหารผมให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าคนนี้ผมมันแล้วก็ผมสั้นนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่นิดหน่อยนะคะ วอร์มใส่มือ แล้วก็มาใส่เฉพาะปลายผมค่ะ ขยำไปเลย โอเค ผมโดนอาหารผมแล้วก็จากที่ติดๆก็จะลื่นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหวีมาหวีค่ะ หวีเริ่มจากปลายผมเหมือนเดิมนะคะ หวีขึ้นไป จากปลายผมค่ะ หวีขึ้นไปค่ะ อาหารผมก็จะติดในหวีนะคะ ก็หวีขึ้นไปค่ะ เกร็งข้อมือนะคะ อย่าลืมเกร็งข้อมือนะ ทุกขั้นตอนนะ เกร็งข้อมือจะได้หวีง่าย ลูกค้าไม่เจ็บนะคะ ผมไม่ติดด้วยเนาะ ลูกค้าแสกผมตรงไหนคะ ตรงนี้นะคะ โอเค เราหวีขึ้นมา ชึบ ดันไป รอยแสกก็จะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติค่ะ อันนี้เราหวีเพื่อให้รู้ทิศทางในการเป่าผมเนาะ นี่ อยู่ด้านในด้วย อันเนี้ย ยังมีเราอะว่าเราไอ้นี่ดีอยู่แล้วนะ เห็นไหมยังมีน้ำ เราก็จะมาซับผมอีกรอบหนึ่งค่ะ ชึบ ใช่ค่ะ โอเคแล้ว เราก็จะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนไดร์ อันเนี้ยพี่เจนนี่จะไดร์ให้ดูนะเมื่อกี้พี่เจนนี่จะเป่า อันนี้พี่เจนนี่ไดร์ม้วนผมเก็บไว้ให้เรียบร้อย การทำงานนะคะหวีผมแบ่งผมเก็บผมให้เรียบร้อยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ ก็คือแบ่งครึ่งหน้าเมื่อกี้นะที่เราแบ่งผมนะที่พี่เจนนี่บอกว่าอ่ะครึ่งหน้าเนี่ยครึ่งนึงศีรษะอย่างเงี้ย ติดไว้ เย็บเริ่มยาวเริ่มเกี่ยวผม ชึบอ่ะได้คนเดียวก็จะแบ่งแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เจนนี่จะเริ่มขั้นตอนใดนะเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน อันนี้ก็ได้ตรงไป เกร็งข้อมือเยอะๆไดจากโคนให้ได้ก่อน เอาโคนให้อยู่ไดโคนให้ได้ ไดผมไปตามแนวศีรษะ พอโคนได้แล้วมาไดตรงกลาง ไดตรงกลางไดตรงกลาง ตรงกลางแล้วมาไดที่ปลาย ผมก็ถ้าไดเปียกผมมันก็จะเงา มันก็จะนุ่มสลวยนะคะแรงยกโคนขึ้น อันนี้ก็คือปั่นปลาย ปั่นให้ปลายโน้ม เราจะไม่ทิ้งปลายเลยนะ เราจะปั่นลงไปถึงข้างล่างเลย แล้วก็มาเริ่มด้านข้าง เห็นไหมพี่เจนนี่ดึงออกด้านนี้นะ พี่จะไม่ดึงมาทางนี้นะ ถ้าเราอ่ะดึงออกด้านเนี้ย ผมเขาจะเป็นแนวของเขาเลย คือโคนกับปลายผมเขาจะตรงกัน แล้วเวลาลงเขาจะเป็นทรงสวย แต่ถ้าพี่เจนนี่ดึงมาทางเนี้ย ผมมันก็จะบิด ให้ฝึกสังเกตนะ สังเกตไหมพี่เจนนี่จะไม่เอาความร้อนจี้ผมนะ พี่เจจะเอาความร้อนแบบว่าวิ่งผ่านแปรง ถ้าจี้มันจะกดลงไปแบบนี้ มันจะทำให้ผมมันร้อนเกิน ผมมันจะไหม้นะคะ เอาความร้อนแบบว่าเป่าผมแบบผิวๆ ข้างนี้ก็จะขยับตัวเราจะไม่อยู่ที่เดิมนะ เราจะขยับไปตามองศาของผมนะ นี้ชุบ ตรงนี้ก็ยกขึ้นตั้งขึ้นนะคะ ให้โคนผมมันตั้งเนาะ นะจะมีเหมือนกัน มันจะมีช่อหน้า ช่อเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เราจะมองเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมเนาะ เวลาที่เราทำแบบเนี้ย เนี่ย ช่อหน้าอันนี้นะคะ เวลาเราเก็บช่อหน้าให้ลูกค้านะคะ แปรงกลมนะคะ เราวางแนบไว้ตรงนี้ เนี่ย ตรงโคนผมตรงนี้นะคะ แล้วเสร็จใช้หลอดลม แล้วก็หมุนแปรงนะคะ ใช้ลมเป่ามาหมุนดึง ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณสัก 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ดันแปรงมา เอาลมปล่อยนะคะ ให้ปลายผมหมุน ใส่ลงไปแล้วก็เอาลมเย็นเป่านะคะ แปรงขึ้น เป่าเลย โคนผมลูกค้าก็จะพองขึ้นนะคะ แล้วก็มาเก็บตรงนี้ มาเก็บตรงกลางนะคะ ตรงจุด มงกุฎตรงนี้ ใช้ดามผมก็ได้ แล้วก็ใช้ลมเย็นเป่านะคะ ใช้ลมเย็นเป่านะคะ ผมลูกค้าก็จะสลวยแบบนี้เลย อย่าเพิ่งคิดว่าฉันไม่สวย ให้ลองสระผมดูก่อน อะไรประมาณนี้ แล้วก็ใส่ซีรั่มที่ปลายผมนิดหน่อยนะคะ เพราะลูกค้าท่านนี้ผมมันนะคะ นี่เลย แล้วก็หวีค่ะ ลูกค้าท่านนี้บอกว่าไปตรงปลายงุ้มค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ผมลูกค้าท่านนี้ก็บิดอลังการนะคะ ผมอยากสกทั้งบ้านนะคะ บ้านนี้ ประมาณนี้เลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ ยิ้มแน่ นางบูด อันนี้มาถ่ายข้างหลัง ผมก็จะเงาเงาแบบนี้เลย นี่ค่ะ